จุดเด่นของเขียงที่ทำจากไม้ลูกหยี หรือภาคอีสานเรียกว่าไม้เค็งก็คือ หนึ่งเลยไม่ขึ้นรานะคะทุกคน ปัญหาที่ทุกคนต้องเจอก็คือ เวลาซื้อเขียงไม้มาใช้จะมีราใช่ไหมคะ ขอให้เปลี่ยนเลยนะทุกคน ข้อข้อเด่นของเขียงไม้ลูกหยีก็คือจะไม่ขึ้นรา เพราะว่า เขียงไม้ลูกหยีทำมาจากไม้เนื้อแข็งนะคะทุกคน วิธีการใช้เขียงไม้ลูกหยีนี้ก็คือ แช่น้ำเกลือทิ้งไว้นะคะ เพื่อไม่ให้ไม้แตกร้าวนะคะ หรือว่าแช่แช่ด้วยน้ำที่ผสมน้ำมันหมูอะไรก็ได้นะคะ เพื่อไม่ให้เขียงแตกร้าว หน้าเขียงมีความเนียนนะคะ เพราะว่าร้านเขาอ่ะมีการทำหน้าหน้าเขียงอะค่ะให้มันเนียนแล้ว สามารถใช้ได้เลย แต่ถ้าพบปัญหาไม้ร้าวก็คือเอาไปแช่น้ำสักสองสามวันค่ะทุกคน เนื้อไม้ก็จะประสานกัน ทางร้านเขาแถมหูหิ้วมาให้ด้วยนะคะ จะได้มีที่ห้อย สวยมากทุกคน